ต้องมีวุฒิภาวะเพราะต่อให้คุณมีความรู้ความสามารถแค่ไหนตราบใดที่คุณไร้วุฒิภาวะคุณก็ไม่สามารถที่จะบริหารสถานการณ์และบริหารความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาที่ยากลำบากและท้าทายได้ ข้อที่สามค่ะต้องมีเจตจำนงที่รับใช้ประชาชนพอพูดคำนี้ฟังดูเป็นคำใหญ่คำโตนะคะแต่ท่านประธานคะคนจะเป็นผู้นำประเทศมันต้องมีความต้องการอย่างแรงกล้าในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนถ้าปราศจากเจตจำนงนี้การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของตัวเองและประโยชน์ของครอบครัว ท่านประธานพร้อมหรือยังคะ ดิฉันจะไล่เลียงให้เห็นและสำหรับท่านที่สงสัยทั้งหลายตั้งแต่มีการยื่นญัตติเนี่ยว่าญัตติเป็นนามธรรมไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีวุฒิภาวะไม่มีเจตจำนงจะพิสูจน์ยังไงท่านพร้อมหรือยังดิฉันจะไล่เลียงให้เห็นว่าแพทองธารชินวัตรเป็นคนที่ไม่มีคุณสมบัติของผู้นำประเทศแบบที่ฉันกล่าวอ้างหรือไม่แล้วให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้รวมถึงพี่น้องประชาชนช่วยกันพิจารณาดูค่ะว่าสิ่งที่ดิฉันกล่าวหานั้นมันเป็นจริงอย่างที่ว่าหรือไม่ เริ่มต้นนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสื่อมวลชนเขาถามนายกรัฐมนตรีเรื่องการรับมือค่าเงินบาทแข็งแพทองธารชินวัตรตอบว่าบาทแข็งส่งผลดีกับการส่งออกท่านประธาน โอ้โหมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงคะ ทั่วโลกเขารู้ค่ะว่าบาทแข็งมันส่งผลดีกับการนำเข้าเพราะมันใช้เงินน้อยลงในการซื้อสินค้าเข้าประเทศและมันส่งผลเสียกับการส่งออกเพราะมันทำให้ของที่เราส่งออกไปแพงขึ้นและมันส่งผลกับนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเขาจะใช้เงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นท่านประธานเชื่อไหมคะสื่อมวลชนที่เขาทำข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลวันนั้นเขารู้สึกอายที่นายกรัฐมนตรีตอบเรื่องนี้ผิดเขาเลยขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีลงมาชี้แจงข้อเท็จจริงเสียใหม่ท่านคิดดูว่าท่านตอบเรื่องพื้นฐานผิดถึงขนาดที่สื่อมวลชนเองเขาไม่กล้าที่จะลงข่าวความเข้าใจผิดเรื่องง่ายๆแต่ออกมาจากปากคนระดับนายกรัฐมนตรีมันส่งผลกับความเชื่อมั่นของประชาชนทันไหมคะ เรื่องต่อมานะคะวุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรี เริ่มต้นกันเมื่อต้นเดือนนี้เองค่ะวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อมวลชนเขาถามนายกค่ะว่านายกจะใช้เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เพื่อโชว์ศักยภาพความเป็นผู้นำของนายกด้วยหรือไม่ เพราะหลังจากที่ผลโพลนะคะระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจผลงานนายกและไม่เชื่อมั่นในภาวะผู้นำนายกรัฐมนตรีก็ตอบว่า ในเรื่องที่ฝ่ายค้านตั้งหัวข้อมาเรื่องภาวะผู้นำอะไรต่างๆก็ต้องชี้แจงซึ่งภาวะผู้นำต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสินแต่จะว่าใครเป็นนายก แต่จะว่าใครเป็นผู้นำให้ได้ก่อน ขอโทษค่ะแต่จะว่าใครเราต้องเป็นผู้นำให้ได้ก่อนแล้วค่อยพูดถึงคนอื่น แหมคำตอบของท่านนี่มันช่างสะท้อนตัวตนอันเปราะบางของท่านจริงๆนะคะถ้าจะให้ดิฉันทายใจเนี่ยดิฉันเชื่อว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบสื่อมวลชนไม่ได้ตอบพี่น้องประชาชนหรอกค่ะ นายกรัฐมนตรีฟาดฟันสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคดิฉันใช่ไหมคะที่ฉันอยากจะแนะนำด้วยใจจริงค่ะ ว่าถ้าท่านต้องการพิสูจน์ภาวะผู้นำ อย่างมีวุฒิภาวะจริงๆท่านต้องตอบให้สื่อมวลชนเขาเชื่อมั่นในตัวท่านให้พี่น้องประชาชนเขายอมรับในตัวท่านให้ได้ท่านอย่าปล่อยให้เงาหัวหน้าพรรคดิฉันมันใหญ่เกินไปจนหลอกหลอนท่านค่ะ ผลโพลมีขึ้นมีลงยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนะคะตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปเก็บอาการแล้วเดินหน้าต่อไป กับผู้นำฝ่ายค้านค่ะจะตอบกลับกันแบบนี้ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติค่ะธรรมดายอมรับได้คนละหมัดสมน้ำสมเนื้อ แต่มันไม่ปกติเพราะใช้นิสัยแบบนี้กับประชาชนเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนจี้โดนอีโก้ก็พร้อมที่จะฟาดฟันทันทีกรณีนี้ข่าวทุกสำนักนำเสนอนะคะเมื่อนายกรัฐมนตรีพบกับผู้นำต่างประเทศในการประชุมหารือกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในระหว่างการประชุมผู้นำ เอ ซี ดี ณ กรุงโดฮารัฐกาตาร์ โดยวันนั้นนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการก้มอ่านโพยระหว่างการพูดคุยพอภาพออกไปประชาชนเขาก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ติติงว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอ่านโพยนายกรัฐมนตรีก็เอาข้อความและความคิดเห็นของประชาชนมาโพสต์ซ้ำค่ะในหน้าสตอรี่ อินสตาแกรม ของตัวเองนะคะแล้วก็เขียนข้อความว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะแต่ช่วยหาข้อมูลอ่านข่าวเยอะนะคะเวลาประชุมแบบนี้ทั่วโลกเขาอ่านกันค่ะมันเป็นคอมมิตเมนต์ลองหาข้อมูลเพิ่มดูเนาะ วันรุ่งขึ้นนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ภาพคู่กับ iPad ซะเลยค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ได้อ่านโพยแต่อ่าน iPad สื่อมวลชนในทำเนียบรัฐบาลเขาเลยตั้งฉายาประจำปีว่าเป็นนายกแพทองโพยดิฉันขอย้ำนะคะพี่น้องประชาชนเขาถือว่าท่านเป็นผู้นำของคนทั้งประเทศเขาดูหมดเขาวิจารณ์หมดตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมไปจนถึงเนื้อหาสาระและระดับภาษาที่คุณใช้เรามีหน้าที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนแต่ดิฉันยังยืนยันเพื่อปกป้องท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่านายกรัฐมนตรีอ่านโพยได้อ่านโน้ตได้ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ แต่ปัญหาคือหลายครั้งนายกรัฐมนตรีก้มอ่านแบบคำต่อคำอ่านแบบไม่เข้าใจในสิ่งที่สื่อสารเลยดิฉันไม่ได้ใส่ร้ายไปย้อนกลับไปดูก็ได้เวลาที่มีการแถลงข่าวหลังการประชุมครม.บางนัดเนี่ยท่านก้มแทบจะไม่เงยเลยนะคะดังนั้นการรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเนี่ยมันคือตัวอย่างของนายกรัฐมนตรีที่มีวุฒิภาวะ แม้ท่านจะตอบกลับด้วยตัวหนังสือที่เรียบๆแต่อ่านแล้วใครๆเขาก็รู้ค่ะว่ามันแฝงไปด้วยความรู้สึกโกรธที่โดนหยามความสามารถ การยอกย้อนประชาชนให้ไปหาข้อมูลเพิ่มมันเป็นอากับกิริยาของผู้นำ Gen Y ที่ไร้วุฒิภาวะเป็นที่สุด ดิฉันขอเตือนสติท่านนายกนะคะประชาชนเขาจะหาข้อมูลเพิ่มหรือไม่เป็นเรื่องของเขาแต่การรับมือกับความเห็น ที่แตกต่างการรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีค่ะ ถ้าไม่ทราบว่าต้องทำยังไง หาข้อมูลเพิ่มดูเนาะ เรื่องต่อมาค่ะถ้ายังจำกันได้วันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่พี่น้องคนไทยหลายล้านคนตกอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงนะคะว่าจะเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีคนจำนวนมากโดนโกงเงินสิ้นเนื้อประดาตัวบางคนฆ่าตัวตายแต่นายกรัฐมนตรีกลับมาเปิดเผยค่ะว่าดิฉันเองซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ธรรมดาแต่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นเสียงระดับผู้นำโชคดีที่ดิฉันกดลิงก์เข้าไปดูแล้วปรากฏว่าเป็นลิงก์โอนเงินคนละประเทศกับเสียงผู้นำท่านประธานสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดเนี่ยมันมีข้อบกพร่องอยู่สองอย่างอย่างแรกคือนายกรัฐมนตรีขาดความรู้ค่ะคนทั้งสังคมหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนทุกคนเขารณรงค์กันแทบเป็นแทบตายว่าอย่าไปกดลิงก์ที่จะนำไปสู่การโกงเงินดูดเงินเราแต่นายกรัฐมนตรีนอกจากไปกดฟังเสียงของผู้นำประเทศแล้วกดไปดูลิงก์นะคะดีนะคะไหวตัวทันไม่อย่างนั้นแล้วก็เรียบร้อยเลยแย่ไปกว่านั้นค่ะนายกรัฐมนตรีมาบอกเรื่องนี้ในทำนองที่ว่าตัวเองก็โดนเหมือนกันโดนเหมือนพี่น้องประชาชนเลย ท่านมาบอกเพื่ออะไรคะเพราะแทนที่ประชาชนเขาจะได้รู้เรื่องรู้ราว ว่าท่านจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงในฐานะนายกรัฐมนตรีมีทรัพยากรในมือท่านจะแก้ปัญหายังไงกลายเป็นว่าพี่น้องประชาชนเขาต้องมาฟังเรื่องราวร้องทุกข์จากนายกรัฐมนตรีนะคะ กรณีนี้ทำให้ดิฉันรู้สึกเวทนาจริงๆที่ประเทศไทยมันถึงขนาดที่ว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นเหยื่อได้เช่นกันนี่เป็นความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นแล้วไม่ได้ทำให้รู้สึกดีอะไรเลยค่ะหลังจากที่สื่อสารแบบนี้ออกไปปุ๊บคนเขายิ่งโกรธว่าจะมาพูดแบบนี้ทำไม หรือถ้าให้ดิฉันทายใจเนี่ย ท่านอาจจะอยากร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนอย่างนั้นเหรอคะถ้าคิดแบบนี้เนี่ยผิดเรื่องผิดราวผิดที่ผิดทางผิดกาลเทศะไปหมดเลย เหตุการณ์ต่อมาค่ะเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีในจังหวัดเชียงรายมีพี่น้องประชาชนนะคะสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียชีวิตจำนวนมากท่านประธานน่าจะทราบดีว่าปัจจุบันนี้มีพี่น้องประชาชนหลายครัวเรือนเขาต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่นอย่างถาวรเพราะบ้านเรือนของเขามันพังเสียหายจากดินโคลนถล่มลงมาหนักมากจริงๆแต่ในห้วงเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีโพสต์ภาพสวมเสื้อสีสันสดใสพร้อมกับแคปชั่นท่อนหนึ่งว่า สวัสดีวันจันทร์กว่าจะมีเวลาลงรูปก็หมดวันแล้วค่ะ Have a good week everyone ท่านรู้ไหมคะว่า good week ของท่าน week นั้นมีคนตายสี่คนมีบ้านเรือนเสียหายจำนวน ห้าพัน ห้าหมื่นหนึ่งพัน หลังจากเหตุดินโคลนถล่มในเชียงรายไม่ได้ต้องถามคนอื่นไกลดิฉันอยากจะถามท่านประธานจริงๆว่าท่านประธานรู้สึกยังไงในฐานะผู้แทนคนเชียงรายที่มีนายกรัฐมนตรีตอกย้ำความรู้สึกพี่น้องประชาชนขนาดนี้ Have a good week ของท่าน week นั้นมีประชาชนหนีตายจากเหตุดินโคลนถล่มและภัยพิบัติ นี่ไงคะจังหวะนี้ไงคะถ้าท่านต้องการที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนมันต้องเป็นจังหวะนี้แต่พอถึงจังหวะที่ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนดันเอาความสุขของตัวเองโยนใส่ความทุกข์ประชาชนซะอย่างนั้น และจากเหตุการณ์นี้ท่านอาจจะเป็นคนไทยคนเดียวด้วยซ้ำที่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะจากคอมเมนต์เกือบพันคอมเมนต์นะคะเขาเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ติติงการสื่อสารและวางตัวของนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีไม่ควรสื่อสารเพื่อตอกย้ำความรู้สึกประชาชนแบบนี้นายกรัฐมนตรีควรวางตัวให้เหมาะสมกับการเป็นนายกรัฐมนตรี คอมเมนต์บางส่วนค่ะท่านประธาน เขาบอกว่ามันหมดเวลาลงรูปสวยๆแล้วนายกทำหน้าที่ทำหน้าที่ทำอะไรอยู่มันไม่เหมาะสมมันไม่ใช่ให้ต้องประชาชนเข้ามาสอนเป็นนายกที่มีเวลาแชร์ story ไอ จี ตลอดเวลาขณะที่ประชาชนบางคนเขาอดข้าวมาสามวันแล้วออกมาไม่ได้อุตส่าห์ได้เป็นนายกแทนที่จะทำให้คนเห็นว่าตัวเองพร้อมกับตำแหน่งที่ได้มา ความคิดเห็นของประชาชนกลายเป็นความประชาชนเขาต้องไปสอนคนเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละคะวุฒิภาวะ และดิฉันไม่เชื่อว่าท่านนายกจะไม่เห็นความคิดเห็นเหล่านี้ท่านต้องเห็นท่านต้องได้อ่านเพียงแต่ท่านไม่สนใจท่านไม่แยแสทำไมดิฉันถึงพูดแบบนี้เพราะหลังจากนั้นผ่านไปสามเดือนค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้น คือน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนั้นนายกรัฐมนตรีมีภารกิจครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ ดิฉันเข้าใจได้ไม่เป็นไรนายกรัฐมนตรีไม่สามารถลงพื้นที่ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นได้ทันทีไม่เป็นไรเลยค่ะนายกรัฐมนตรีสามารถที่จะสั่งการเพื่อช่วยเหลือประชาชนล่วงหน้าได้ แต่ ภาพที่มันออกมา นายกรัฐมนตรีทำกิจกรรมครม.สัญจรด้วยการไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปช้อปปิ้งไปยืนหมุนให้สื่อมวลชนเขาถ่ายรูปดิฉันเข้าใจเป็นอย่างดีค่ะท่านประธานว่ามันคือกิจกรรมครม.สัญจรเข้าใจเข้าใจอย่างที่สุดแต่ ในระหว่างที่ท่านทำกิจกรรมอันเริงล่าเหล่านี้จิตสำนึกของท่านมันไม่กระซิบท่านเลยเหรอคะ ว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่เขากำลังเจอน้ำท่วมในรอบสามสิบเจ็ดปีเขาจะรู้สึกยังไงบางคนเนี่ยลอยคออยู่ในน้ำ เขาจะรู้สึกยังไงที่นายกรัฐมนตรีมีภาพและสื่อสารออกไปอย่างเริงร่าขนาดนั้นท่านสื่อสารเหมือนคนไม่รู้จักหวันเลยนะคะ ไม่รู้อะไรเลย แม้จะอ้างว่าเป็นกิจกรรมการโปรโมทการท่องเที่ยวแต่ท่านควรทำให้ภาพลักษณ์ของท่านมันถูกสื่อสารออกไปอย่างมีวุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรีมันต้องไม่ตอกย้ำพี่น้องประชาชนที่เขากำลังเจอน้ำท่วมในรอบสามสิบเจ็ดปีในพื้นที่ภาคใต้ จนสุดท้ายสื่อมวลชนเขาก็ต้องไปถามนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีทอดทิ้งพี่น้องประชาชนคนใต้หรือไม่ นายกรัฐมนตรีก็ยืนยัน ว่าไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนคนใต้ ด้วยประโยคที่บอกว่าจะไม่รักคนใต้ได้อย่างไรเพราะสามีเป็นคนใต้ มันมีวิธีการสื่อสารเยอะแยะมากมายที่จะยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนคนใต้แต่ท่านเลือกที่จะสื่อสารด้วยประโยคแบบนี้พอพูดออกไปประชาชนเขาไปจับผิดประโยคที่ท่านเป็นคนพูดออกมาเอง มีอาการทนไม่ได้ เอาคำคมภาษาอังกฤษมาโพสต์ในสตอรี่ ไอ จี แปลเป็นไทยได้ว่า คนที่คิดลบและไม่มั่นใจมักกดคนอื่นลงต่ำ ท่านประธานไม่มีใครกดนายกรัฐมนตรีให้ต่ำท่านทำให้การสื่อสารนั้นมันถูกจับจ้องผิดที่เองมันเกิดจากการที่ท่านขาดทักษะในฐานะผู้นำไงคะ ในช่วงเวลาต่อจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่าจะลงพื้นที่ในวันที่หกธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะเยี่ยมพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้ที่เขาประสบน้ำท่วมแต่จนแล้วจนรอดนายกรัฐมนตรีก็เลื่อนหมายนี้นะคะโดยบอกว่ามีภารกิจอื่นๆไม่เป็นไรไม่เข้าใจได้คนเป็นนายกรัฐมนตรีมันมีภารกิจเยอะมันมีงานหนักที่รออยู่เยอะแยะมากมาย แต่ วันที่หกธันวาคมนายกรัฐมนตรีมีภาพปรากฏในโซเชียลมีเดียของกลุ่มเพื่อนท่านว่าท่านไปฟังดนตรีในสวน ดิฉันต้องยืนยันกับที่ประชุมสภาแห่งนี้อย่างหนักแน่นว่าสิทธิ์ในการพักผ่อนสิทธิ์ในการมีวันหยุดเป็นสิทธิ์ของคนทำงานทุกคนนายกรัฐมนตรีเองก็ต้องมีวันหยุดและดิฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านยึดถือนักหนาคือ work life balance เห็นด้วยค่ะทุกคนต้องมีแต่สิ่งที่ฉันหยิบมาถามนี้นั่นคือความจริงใจของนายกรัฐมนตรีในการบริหารสถานการณ์และความรู้สึกของพี่น้องประชาชนว่าการที่นายกรัฐมนตรีพูดอีกอย่างหนึ่งแต่กลับทำอีกอย่างหนึ่งมันเหมาะสมหรือไม่ท่านทำตัวเหมือนไม่รู้นะคะว่าตำแหน่งของท่านมันต้องเห็นหัวประชาชน เรื่องไม่มีวุฒิภาวะในการวางตัวและแสดงออกเพื่อตอกย้ำความรู้สึกของประชาชนในสถานการณ์ที่ยากลำบากและท้าทายมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนี่แค่ส่วนหนึ่งค่ะ กรณีนี้โลกคู่ขนานสุดๆท่านประธาน เมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงเมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ท่านก็โพสต์ภาพสวยๆของท่านนะคะ เป็นสิทธิ์ของท่านค่ะ โพสต์ภาพสวยๆลงบนอินสตาแกรมของท่านพร้อมกับ คำบรรยายท่อนหนึ่งคืออากาศเย็นๆในขณะเดียวกันวันนั้นประเทศไทยคนไทยกำลังจมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าคุณภาพอากาศในประเทศไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ คิว ไอ ที่สวิตเซอร์แลนด์ที่ท่านไป สิบเก้า เอ คิว ไอ เทียบให้เข้าใจกันง่ายๆคือค่าคุณภาพอากาศที่พี่น้องประชาชนคนไทยต้องสูดฝุ่นพิษเนี่ยแย่กว่าสิบเท่า ดิฉันเข้าใจว่าท่านคงสดชื่นที่ได้สูดอากาศเย็นๆแต่ท่าทีการสื่อสารที่มันตอกย้ำประชาชนมันไม่ควรเกิดขึ้นกับคนเป็นนายกรัฐมนตรี เชียงรายก็แล้วน้ำท่วมใต้ก็แล้วมาดาวอสอีกท่านไม่เรียนรู้เลยท่านเป็นตัวเองสุดๆเป็นตัวเองทุกวันแต่ไม่มีวันไหนเลยที่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี คนเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะในวันที่ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุดในประเทศไทยจะไม่มีใครรายงานท่านจะไม่มีใครเขาบอกท่าน นอกจากท่านไม่สนใจท่านไม่ใส่ใจ ท่านโฟกัสแต่ตัวเอง ท่านเคยคิดถึงเด็กตัวเล็กๆที่เขาต้องหายใจออกมาเป็นเลือดไหมคะท่านเคยคิดถึงเด็กๆที่เขาไม่มีรถยนต์ไปโรงเรียนแล้วต้องปิดแมสไปโรงเรียนไหมคะ ท่านเคยคิดถึงความรู้สึกคนเหล่านี้ไหมถ้าไม่มีปัญญาในการแก้ปัญหาอย่างน้อยๆอย่าแสดงออกด้วยการตอกย้ำประชาชน วุฒิภาวะในการตอบคำถามกับพี่น้องสื่อมวลชนคือจุดวัดความเป็นผู้นำเลยนะคะ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวเขาถามนายกรัฐมนตรีเรื่องพรบนิรโทษกรรม ว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังเห็นต่างกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะเอาเรื่องนี้ไปพูดคุยในวงดินเนอร์วันนี้ไหมนายกรัฐมนตรีฟังคำถามจบก็ตอบว่าดีไหมคะ ต่อมาค่ะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งที่ประชุมรัฐสภาล่มสองวันติด เนื่องจากสสฝ่ายรัฐบาลไม่แสดงตนสื่อมวลชนก็ไปถามนายกรัฐมนตรีนะคะว่าฝ่ายค้านเรียกร้องให้ท่านยุบสภาเนื่องจากท่านดูแล้วไม่สามารถที่จะควบคุมเสียงรัฐบาลได้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ดิฉันฟังหลายรอบมากๆฟังหลายรอบมากๆนายกรัฐมนตรีพูดผ่านไมโครโฟนของสื่อมวลชนเนี่ยบอกว่าวิปในสภาบอกว่าวันนี้ดุดี สื่อมวลชนเขาถามเพราะเขาอยากเห็นการแสดงภาวะผู้นำความรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ว่าจะไปต่อกันอย่างไรในแนวนโยบายที่แตกต่างกันการที่รัฐบาลเริ่มไม่มีเสถียรภาพในการผลักดันนโยบายไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะดูเบาแล้วตอบเบี่ยงประเด็นตอบแบบดูเบาสิ่งที่เกิดขึ้นลอยตัวเหนือปัญหาทุกครั้งที่ประเทศไทยต้องการชัดเจนต้องการทิศทางที่ชัดเจนจากคนเป็นนายกรัฐมนตรี ไอการตอบคำถามแบบติดเล่นดูเบาเหมือนคุยกับเพื่อนมีให้เห็นต่อเนื่องย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วสื่อมวลชนเขาถามนายกรัฐมนตรีว่าท่านจะไปถามจะไปตอบกระทู้ถามสดของพรรคฝ่ายค้านหรือไม่นายกรัฐมนตรีตอบด้วยสีหน้าที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวและก็บอกว่า Merry Christmas คำตอบแบบนี้มันบ่งบอกว่าท่านไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารท่านดูถูกกลไกนิติบัญญัติอย่างยิ่งแม้ท่านจะเคยเข้ามาตอบกระทู้แล้วหนึ่งครั้งสำหรับดิฉันได้สำหรับดิฉันแล้วไม่สามารถลบภาพนั้นได้ค่ะไม่สามารถลบภาพนายกที่พยายามที่จะเบี่ยงงานสภาได้ เพราะกระทู้แรกและกระทู้เดียวที่ท่านมาตอบนั้นคือกระทู้ชงหวานจากพรรคร่วมรัฐบาล แต่หลังจากนั้นพรรคฝ่ายค้านตั้งกระทู้ถามเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ท่านไม่อยู่ตอบมันเป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เหรอคะถนัดนักหนาไม่ใช่เหรอคะพูดทุกเวทีทำไมท่านไม่อยู่ตอบเรื่องนี้ล่ะคะ ดิฉันจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง การให้ความสำคัญต่อกลไกรัฐสภาการเข้ามาตอบกระทู้และญัตติต่างๆในสภามันคือการกระตุกจิตสำนึกที่มีกับประชาชนว่าคนที่มาจากระบบรัฐสภาและมีอำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหารมันจะไม่เหลิงไม่หลงตัวเองว่าคุณสูงส่ง วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ เรื่องต่อมาค่ะท่านประธาน เมื่ออดีตผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้านประเทศกัมพูชามาถูกยิงเสียชีวิตใจกลางกรุงเทพมหานครกลางวันแสกๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ทันทีสื่อมวลชนเข้าไปถามนายกรัฐมนตรีค่ะว่ารู้สึกอย่างไร นายกรัฐมนตรีตอบสื่อมวลชนว่าอ๋อแล้วก็เดินจากไปค่ะ ในห้วงสถานการณ์ที่มันไม่ปกติแบบนี้ถ้าเป็นผู้นำประเทศที่เขามีวุฒิภาวะเขาจะสื่อสารเพื่อยืนยัน ว่าประเทศไทยจะไม่เป็นพื้นที่อาชญากรรมให้ใครอีกแล้วจะเร่งสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทย เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่ท่านคิดนะคะ การที่มี อดีตสสพรรคฝ่ายค้านประเทศกัมพูชามาถูกยิงเสียชีวิตในกรุงเทพมหานครมันอาจทำให้คิดได้ค่ะว่าผู้มีอำนาจในประเทศไทยร่วมมือกับผู้มีอำนาจประเทศกัมพูชาจัดการเสี้ยนหนามอดีตสสพรรคฝ่ายค้านเหมือนที่ผู้ลี้ภัยชาวไทยไปตายเป็นผักเป็นปลาในประเทศเพื่อนบ้านไงคะ ท่านต้องตอบแบบตระหนักและจริงจังจริงใจไม่ใช่มาบอกว่าอ๋อ ผลกระทบเรื่องนี้มันใหญ่ มันส่งผลกับความเชื่อมั่นของประเทศ ดิฉันย้ำนะคะว่าวุฒิภาวะไม่ใช่เรื่องของแพทองธารคนเดียว วุฒิภาวะเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน คำพูดการแสดงออกของคนเป็นนายกรัฐมนตรี มันต้องมีท่าที ที่ส่งผลกับความหวังกับพี่น้องประชาชน